ไปหลบหลบหลบ จะไปไหนอ่ะ
ไปโรงเรียนจ้ะ
เออ
นั่นแหละ ครั้งแรกที่ฉันเจอกับลุงชัย ลุงสามล้อขี้เมา
ลุง พรุ่งนี้มารับอีกนะ
ถึงจะแก่จะเมา แต่ลุงไม่เคยสาย ไม่เคยขาด
โอ้ยลงมาได้ยังไงลูกเอ้ย อ้าวนี่บ๊ายบาย
ไม่มีสักวันในชีวิต ที่ลุงชัยจะไม่มา ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง แต่ลุงชัยไม่เคยเปลี่ยน
นิด กลับบ้าน เดี๋ยวลุงไปส่ง
นิดขึ้นรถ เฮ้ย เจอกันที่เดิมนะที่ที่ไม่มีลุงคนนี้อยู่อะ
ต้มน้ำเข้ามา
เรื่องของผมปะ
ไปเลยนะ ไปเลย
รีบไปเลยไปพากันกลับไปเลยไป
ไปเลย
ลุง ลุงยังขี่ไหวอยู่อีกเหรอ
หนูนิด
ขา
โตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไร
หนูอยากจะเป็นคุณหมอค่ะ
โอ้โหคุณหมอเลยเอาอย่างนี้ลูกให้ลุงส่งจนกว่าจะจบหมอเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคลุงรับปากหนูแล้วนะ
ไม่น่าเชื่อว่าสามล้อเก่าๆของลุงชัย จะพาฉันมาไกลขนาดนี้
ขอบคุณค่ะ
เพราะถึงแม้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ในบังคับของผู้ใด ข้าพเจ้าก็ยังยอมตัวเป็นทาสรับใช้คนทั้งปวง เพื่อจะได้ชนะใจคนมากยิ่งขึ้น ต่อพวกยิวข้าพเจ้าก็เป็นยิว เพื่อจะได้พวกยิว ต่อพวกที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ ข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนคนอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ แต่ตัวข้าพเจ้ามิได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เพื่อจะได้คนที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัตินั้น ต่อคนที่อยู่นอกธรรมบัญญัติ ข้าพเจ้าก็เป็นคนนอกธรรมบัญญัติ เพื่อจะได้คนที่อยู่นอกธรรมบัญญัตินั้น แต่ข้าพเจ้ามิได้อยู่นอกพระบัญญัติของพระเจ้า แต่อยู่ใต้พระบัญญัติแห่งพระคริสต์ ต่อคนอ่อนแอ ข้าพเจ้าก็เป็นคนอ่อนแอเพื่อจะได้คนอ่อนแอ ข้าพเจ้ายอมเป็นคนทุกชนิดต่อคนทั้งปวง เพื่อจะช่วยเขาให้รอดได้บ้างโดยทุกวิถีทาง
พระธรรม1 โครินธ์ 9 ข้อ 19 ถึง 22 เป็นเรื่องราวของคนทำพันธกิจอย่างบูรณาการ เราเห็นแล้วว่านกรนั้นก็ คุณค่าในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่คืองานพันธกิจ โดยเฉพาะเขาเองเป็นคนที่เปิดคริสตจักรอย่างมากมายประกาศกับคนต่างชาติ และเราจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถเป็นแบบนี้ได้ ถ้าเราเองนั้นตอบสนองในหลักการของพระเจ้าที่อยู่ที่นี่ และเราก็เห็นมาแล้วว่าในมนุษย์ธรรมดาที่มีหัวใจนะคะ เขาก็จะทำอย่างนี้ได้ คนที่ทำพันธกิจอย่างบูรณาการประการที่หนึ่งยอมอาสาตัวเพื่อรับใช้ส่วนรวม อยู่ในข้อที่ 19 บอกว่า ข้าพเจ้าก็ยังยอมตัวเป็นทาสรับใช้คนทั้งปวง เพื่อจะได้ชนะใจคนมากยิ่งขึ้น พระวจนะตรงนี้ได้หนุนใจให้เห็นไว้ว่า เราสามารถเป็นคนหนึ่งที่ทำพันธกิจอย่างบูรณาการ จะเห็นถึงความ ครบถ้วน สิ่งที่ขาดหายไปจะกลับคืนมา สิ่งที่ยังไม่มีอยู่จะมีมากขึ้นมา วันนี้พี่น้องคะ เราเป็นคนหนึ่งที่ทำพันธกิจ อาจจะเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าในคริสตจักร เปิดงานของพระเจ้าในอำเภอ หรือทำงานบางสิ่งบางอย่าง งานพันธกิจ ไม่ได้หมายถึงแค่การรับใช้ในคริสตจักรเท่านั้น วันนี้เราอาจจะมีหลายอย่างที่เป็นภารกิจที่พระเจ้ามอบให้กับเรา แต่เราต้องทำเลียนแบบเหมือนอย่างอาจารย์เปาโลที่กำลังทำอยู่ ในการเป็นคนหนึ่งที่ทำพันธกิจ และเห็นงานของพระเจ้าขยับขึ้นมาขึ้นมา จาก จุดที่เป็นศูนย์กลายเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ วันนี้การอาสา เป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนา การคนของเราที่ แดง สมัครใจและอยากมีส่วนร่วมข้าพเจ้าเชื่อว่าคนของพระเจ้าที่นั่งอยู่ที่นี่เราปรารถนาเป็นคนหนึ่งที่ทำพันธกิจและทำให้สิ่งที่พระเจ้านั้นอยากจะนำพระพรนำคนกลับมาหาพระพรของพระเจ้านำสิ่งดีๆที่ขาดหายไปกลับมาให้ครบและครบบริบูรณ์ที่ผ่านมาเราจะครบหรือไม่ครบไม่รู้แต่วันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่ทำพันธกิจเราสามารถดีขึ้นบริบูรณ์ขึ้นได้ยอห์นบทที่3ข้อ30บอกว่าข้าพเจ้าจะน้อยถอยลงแต่พระเจ้าต้องยิ่งใหญ่ขึ้นเราต้องยินดีอาสาตัวพี่น้องคะอาสาตัวคือแสดงออกถึงความสมัครใจเต็มใจเต็มที่ของเราพระคำในตอนนี้เปาโลนั้นได้พูดบอกให้เห็นแล้วว่าเขาเองนั้นไม่ได้อยู่ในบังคับของใครแต่เขาเองนั้นสมัครใจและยินดีที่จะทำอย่างเต็มที่อาสาตัวยินดีที่จะทำอย่างเต็มกำลังหลายครั้งการบูรณาการไม่เกิดขึ้นเพราะเราทำงานเหมือนเป็นงานอาสาสมัครเราไม่ได้อาสาตัวอย่างจริงใจแต่เรากลายเป็นว่าทำขอไปทีทำพอไม่ให้น่าเกลียดทำเหมือนผักชีโรยหน้าถ้าวันนี้เราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่อาสาตัวรับใช้พระเจ้าเพื่อจะทำให้พันธกิจเกิดการบูรณาการเราต้องเป็นคนหนึ่งเหมือนอย่างอาจารย์เปาโลเอเมนไหมคะความดี ไม่มีรูปร่างหน้าตาแต่เมื่อทำความดีและความดีจะทำให้เราได้หน้าได้ตาสิ่งดีที่เราทำไม่อาจจะไม่มีใครเห็นแต่สิ่งดีที่เราทำพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่เคยลืมสิ่งดีของเราสิ่งดีที่พี่น้องทำและแสดงออกไปบุกเบิกงานของพระเจ้าออกไปบุกเบิกงานใหม่ยินดีถวายตัวทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แต่เราทำได้เรามีความรู้เรามีศักยภาพเรามีความเข้าใจเรามีความรักเราอยากมีส่วนร่วมสิ่งเหล่านี้ไม่เคยลืมในสายพระเนตรของพระเจ้าการอาสาตัวต้องมาจากความเต็มใจพี่น้องคะไม่มีใครบังคับแต่เราเองนั้น ยินดี ดังนั้นเราต้องหนุนใจคนผู้นำคริสตจักรที่หนุนใจคนให้เป็นผู้นำอำเภอก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เขากำลังทำสิ่งที่ดีนำสิ่งที่ดีให้กับคนเหล่านี้หรือผู้นำพี่เลี้ยงหนุนใจให้ลูกแกะ ขยายชีวิตออกไปในการทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยทำการอาสาตัวนั้นต้องมาจากความเต็มใจแต่การที่คนอื่นมาหนุนใจเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแผนการที่ดีของพระเจ้าถ้าเขาเองรับไปและชีวิตเขาจำเริญขึ้นชีวิตเขาเห็นพระพรมากขึ้นทำสิ่งดีอะไรที่พระเจ้ามีแผนการที่ดีก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้ากำลังเลือกใช้เขาคนที่หาอาสาตัวอย่างเต็มที่ใจสู้พระวจนะของพระเจ้าหนุนใจเราว่าถ้าเราอาสาตัวแล้วเราเต็มที่พี่น้องคะเราจะเต็มใจด้วยและเราเต็มใจนั้นเราเต็มที่เราจะมีใจสู้ถ้าใจเราสู้พี่น้องมันชนะไปมากกว่า 50% แล้วแม้เรายังไม่ต้องรู้อะไรเลยแต่เราเริ่มตัดสินใจที่จะสู้กับมันเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้เหมือนอย่างพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเรามีใจมุมานะภาคเพียรพยายามเราก็จะเห็นความสำเร็จได้คนอาสาตัวนั้นพี่น้องคะจะเต็มกำลังด้วยมีภาระใจและก็ร่วมในภารกิจนั้นคนอาสาตัวนั้นจะคิดริเริ่ม จะมีส่วนร่วมและก็จะมีส่วนเสนอแนะ ไม่ว่าสิ่งนั้นเราจะเคยทำหรือไม่เคยทำหรือสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราเราไม่มีความรู้เราไม่มีประสบการณ์เราไม่รู้ว่ามันจะยังไงแต่ถ้าเราน้อยเราตัดสินใจว่านี่คือโอกาสของเรานี่คือสิ่งที่พระเจ้าเลือกเรานี่คือโอกาสที่เป็นวันของเราเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีอาการแห่งความ ตื่นเต้น ตานั้นเป็นประกายเราจะมีความคิดความอ่านเราจะมีส่วนร่วม2 โครินธ์บทที่9ข้อ7บอกว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี ความเต็มใจจะทำให้สิ่งที่เราทำนั้นดูมีค่ามากขึ้นโคโลสีบทที่3ข้อ23บอกว่าไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดจงทำด้วยความเต็มใจอาสาตัวนั้นนอกจากเต็มใจแล้วจะเห็นแก่ภาพรวมอาจารย์เปาโลใช้คำว่าอะไรยอมเป็นคนทุกชนิดก็คือว่าอาสาตัวอย่างบูรณาการนั้นต้องเห็นแก่ภาพรวมยอมเพื่อภาพรวมขยายใจอยู่เสมอเราอาสาตัวไม่ได้เพื่อทำให้ตัวเราเองถูกไหมคะถ้าเราทำให้ตัวเราเองไม่ต้องเรียกว่าอาสาตัวหรอกค่ะใจของเราเนี่ยขยายได้ที่สุดแค่ไหน แค่ไหนคะ คำตอบของข้าพเจ้าคือ ขยายใจให้กับคนหมดโลกค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องขยายใจเท่ากับใจของพระเยซูพระองค์มาเพื่อให้คนทั้งโลกนั้นได้รับสิ่งที่ดีดังนั้นเราต้องขยายใจเพื่อคนหมดโลกได้เอเมนไหมคะบางคนขยายใจให้บางคนได้นะให้คนที่อยู่ในครอบครัวเราได้แก่ลูกสามีภรรยาหรือคนที่เรารักเพื่อนฝูงอะไรเราไม่พอค่ะพี่น้องเราต้องขยายออกไปจนถึงคนหมดโลกค่ะวันนี้เรายังไม่มีคนที่ทำอะไรบางอย่างที่ควรจะทำเพื่อจะทำให้สังคมนี้บริบูรณ์ขึ้นเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ยินดีเอเมนไหมคะกาลาเทีย5ข้อ14บอกว่าพระเจ้าสอนให้เรานั้นรักคนอื่นเหมือนรักตนเองพระคัมภีร์พูดไว้อย่างแท้จริง และเป็นกฎทองของคริสเตียนที่เราต้องภาคภูมิใจพี่น้องไม่มีคำสอนไหนที่กล้าจะบอกว่าให้รักคนอื่นหรือ1 ยอห์น 4:11 บอกว่าสอนให้เรารักซึ่งกันและกันคริสเตียนจะไม่มีคำว่าเกลียดไม่มีคำว่าศัตรูแต่เราเองนั้นรักทุกคนเอเมนไหมคะ1 ยอห์นบทที่4ข้อ8บอกว่าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าการเห็นแก่ภาพรวมจึงต้องแสดงออกเป็นกิจวัตรประจำวันถ้าเราไม่ทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันพี่น้องคะมันจะไม่สามารถเกิดการบูรณาการได้เราจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกหรือเป็นผู้นำหรือเป็นใครก็แล้วแต่ทำให้มันเป็นบริบทที่เราจะต้อง แสดงออกถึงเห็นแก่ภาพรวม ให้เป็นนิสัยพี่น้องคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าการเห็นแก่ภาพรวมเป็นสิ่งที่ดีสอบสนองให้มันเกิดขึ้นทุกวันถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมไหมก็ดูซิว่าประโยชน์นั้นมันตกที่ใคร ถ้าประโยชน์นั้นมันไม่ได้ตกที่ส่วนรวมแสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อส่วนรวมการเห็นแก่ภาพรวมนั้นต้องสร้างระบบให้เกิดเป็นการเห็นแก่ภาพรวมถ้าเราอยู่ในบริบทอะไรก็ตามเราฝึกให้มันเป็นระบบพี่น้องคะมันจะทำให้มันอยู่คงทนและยาวนานไม่ใช่เป็น นึกได้จำได้ถูกอะไรได้มันก็ทำขึ้นมาครั้งหนึ่ง การเห็นแก่ภาพรวมคือความรอบคอบครบถ้วนพี่น้องคะยิ่งเห็นแก่ภาพรวมเท่าไหร่เราจะรอบคอบมากขึ้นเท่านั้นเจ้าต้องการนำพระพรให้หมู่คนทั้งโลกและเราต้องเป็นส่วนหนึ่งในการนำพระพรของพระเจ้าให้กับคนทั้งโลกบูรณาการและการเห็นแก่ภาพรวมต้องไปด้วยกันค่ะพี่น้องคะพันธกิจ ที่ทำนั้นต้องครบมิติพันธกิจที่หายไปที่ยังไม่มีต้องเกิดขึ้นเอเมนไหมคะหลายครั้งเราแค่ทำบางอย่างแล้วไม่ได้ทำบางอย่างแต่วันนี้เราต้องขยายถ้าเราเป็นคนหนึ่งคนที่อยู่เพื่อภาพรวมพอเราทำอะไรพี่น้องเราจะดึงดูดคนแบบนี้เข้ามาและเราจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ต้องทำคนเดียวและเราจะเห็นว่าคนทั้งหลายนั้นจะถูกขยายใจและร่วมใจไปกับเราเหมือนอย่างอาจารย์เปาโลไม่ได้ทำอยู่คนเดียวแม้วันแรกอาจารย์เปาโลทำอยู่คนเดียวแต่เมื่ออาจารย์เปาโลทำไปก็มีคนเกิดขึ้นมากมายและทำตามแบบอาจารย์เปาโลวันนี้พระเจ้าอนุญาตให้ทำคนเดียวแต่ท่านไม่ต้องทำคนเดียวตลอดไปเราจะทำร่วมกับคนอื่นได้เมื่อเราทำภารกิจแบบบูรณาการพระเจ้ารักคนที่ทำเพื่อภาพรวม2
นั้น ชีวิตจะเป็นแม่เหล็กขอบเขตของมัน
โครินธ์บทที่9ข้อ8บอกว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกอย่างอย่างอุดม เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่าง เมื่อเราเองนั้นทำตามแผนการและน้ำทัยพระเจ้าเห็นแก่ภาพรวมเห็นแก่คนอื่นพระเจ้าบอกว่าจะมีทุกอย่างทุกสิ่งอย่างเพียงพอสำหรับตนเสมอ บริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างพี่น้องคะนี่คือสิ่งที่พ ระเจ้าได้พูดกับเรา คนทำดีให้สังคมชื่นชม ยังไม่เท่ากับทำให้สังคมน่าอยู่ ผู้เลี้ยง ผู้นำ ท่านทิ้งลูกแกะได้ไหม นั่นเป็นหน้าที่ของท่านที่ท่านต้องดูแลเขา ทิ้งเขาไม่ได้เช่นเดียวกันพี่น้องคะ ถ้าเรามาถึงจุดหนึ่งที่รับใช้พระเจ้า แล้วก็ทิ้งการรับใช้ ทิ้งลูกแกะ ทิ้งอะไรต่างๆนานาไป เพียงเพราะว่าเราจะสามารถทำให้ตัวเราเองนั้นอยู่รอดได้ พี่น้องคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักและรู้ว่านั่นคือสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดและเป็นสิ่งที่ทำลายทั้งตัวเราและคนอื่นทั้งหลายด้วย การเห็นแก่ภาพรวมคือการต้องจ่ายราคา การทำเพื่อภาพรวมจึงเป็นหน้าที่ของคนของพระเจ้า ทำจนชนะใจ ใน1โครินธ์9ข้อ19บอกว่าข้าพเจ้ายังยอมตัวเป็นทาสรับใช้คนทั้งปวงเพื่อจะได้ชนะใจคนมากยิ่งขึ้นชนะใจคือได้คนและก็ได้ใจคนด้วยตัวอย่างพระเยซูล้างเท้าสาวกแสดงออกถึงความถ่อมใจดูแล เป็นภาพถ่อมใจออกทำให้สาวกนั้นรักและติดตาม พระเยซูอย่างมากมายนี่แค่เหตุการณ์หนึ่งแต่คงมีเหตุการณ์อีกมากมายคนหลายหลายคนทำอะไรหลายหลายอย่างคล้ายกันแต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ข้างในเขานั้นไม่เหมือนกัน หวังว่าวันนี้เราจะชนะใจคนด้วยความจริงใจด้วยความตั้งใจด้วยความ ปรารถนาดีและเดินอยู่ในหลักการของพระเจ้าให้เราลงมือกระทำการอาสาตัวจึงเป็นการจ่ายราคาเป็นการกระทำที่มองเห็นชัดเจนประการที่สองคนที่ยอมเป็นคนทุกประเภทเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอยู่ในข้อที่20ถึง22เปาโลได้พูดชัดเจนว่าต่อพวกยิวข้าพเจ้าก็เป็นยิวต่อคนอยู่ใต้ธรรมบัญญัติข้าพเจ้าก็คนอยู่ใต้ธรรมบัญญัติอยู่ต่อคนอยู่นอกธรรมบัญญัติข้าพเจ้าก็เป็นคนนอกธรรมบัญญัติ ต่อคนอ่อนแอข้าพเจ้าก็เป็นคนอ่อนแอเพื่อจะได้คนอ่อนแอ ข้าพเจ้ายอมเป็นคนทุกชนิดต่อคนทั้งปวงเพื่อจะช่วยเขาให้รอดเปาโลเป็นผู้รับใช้เขย่าโลกแบบอย่างของคนที่สามารถเขย่าใจคนแบบอย่างของคนที่ทำให้คนนั้นขับเคลื่อนไปกับเขาและเราขับเคลื่อนให้เห็นการงานของพระเจ้าเกิดขึ้นนั้นพี่น้องคะต้องเป็นคนหนึ่งที่ยอมเป็นคนทุกประเภท เอเมนไหมคะ การเป็นคนทุกประเภทหมายความว่าอะไร เป็นพวกจิ้งจกก็เปล่า คือปรับไปปรับมาไม่มีความชัดเจนไม่ใช่ความหมายในที่นี้หมายความว่าเข้ากับคนได้ อยู่กับคนอื่นได้ ไม่ใช่มีโลกส่วนตัวตลอดเวล คนในยุคปัจจุบันรูปแบบชีวิตหลายอย่างอยู่กับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากเป็นคนหนึ่งที่ทำพันธกิจแบบบูรณาการเราต้อง เปิดตัวเราออกไปเราต้องยินดีเข้ากับคนอื่นเราต้องยินดีอยู่กับคนอื่นถ้าพี่น้องไม่อยู่ร่วมกับคนอื่นแล้วพี่น้องจะเอาคนอื่นมาทำสิ่งที่พี่น้องมีภาระใจได้ยังไงคะ อาจารย์เปาโลได้เป็นแบบอย่างให้เราดูก็คือเข้ากับคนได้อยู่กับคนได้พี่น้องคะแม้เขาเป็นคนยิวที่ดูเหมือนมีชีวิตมีวัฒนธรรมมีอะไรหลายอย่างที่ดีกว่าคนอื่นแต่เขายอมที่จะเป็นคนทุกชนิดได้ พี่น้องดูตัวอย่างอันนี้ ชาวยุโรปนะคะสองคนเดินทางไปในหมู่บ้าน ที่แอฟริกาเผ่าหนึ่ง หัวหน้าเผ่าก็ดีใจจังเลยเพราะว่ามีคนอุตส่าห์เข้ามาอยู่ในเผ่าของเราเพื่อจะมาช่วยเผ่าของเราแล้วก็จัดงานเลี้ยงนะคะก็เอากาแฟมาให้กินหอมกรุ่นมาเลยนะคะและผู้ชายสองคนนี้ก็บอกว่า ขอนมสดมาหน่อยหัวหน้าเผ่าก็ไปแล้วไปมาสักพักเอากลับมาก็เอามาให้กับชายมิชชันนารีสองคนนี้นะคะมิชชันนารีก็บอกเอ๊ะที่หมู่บ้านของคุณนี่นะฉันไม่เคยเห็นเลี้ยงวัวเลย แล้วไปเอานมสดมาจากไหน <laughs> หัวหน้าเผ่าบอกว่า เราไม่มีวัวหรอก แต่ที่ไปเอามาเนี่ยนะเราก็ไปรีดเอาจาก แม่ลูกอ่อนทั้งหลาย มาให้นะคะก็คือสั่งเมียบอกว่าไปเอานมสดมานะคะก็ไปควานหามานะคะแม่ลูกอ่อนทั้งหลายแล้วก็เอามาอย่างมากมายนะกว่าจะได้มาขนาดนี้นะคะต้องหลายคนเลยทีเดียวนะคะสุดท้ายอะไรเกิดขึ้นพี่น้องเรื่องนี้มันดูตลกนะคะแต่ว่าหลายๆอย่างเขาปรับตัวไม่ได้เขาปรับตัวไม่ได้กับการอยู่ในแอฟริกานะคะสุดท้ายสองคนนี้ก็ต้องออกกลับประเทศไป เป็นไปได้ไหมในชีวิตของเราที่เราเองนั้นทำบางอย่างแล้วเรารู้สึกเราปรับตัวกับมันไม่ได้เราแก้ปัญหากับมันไม่ได้ สร้างประโยชน์ให้กับคนทุกกลุ่ม1 โครินธ์ 9 ข้อ 19บอกว่า ก็ข้าพเจ้าต่อคนทั้งหลายข้าพเจ้าก็ทำประโยชน์ให้กับคนทั้งหลาย แม้คนที่ทำภารกิจนั้นต้องมีใจทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อคนทั้งหลายเอเมนไหมคะพี่น้องคะ ดังนั้นต้องทำประโยชน์เหมือนอย่างในอิสยาห์61ข้อ 1 ข้อ 2บอกว่าพระวิญญาณแห่งพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพื่อนำข่าวดีมาผู้ที่ทุกข์ใจมาเล้าโลมคนที่ชอกช้ำระกำใจประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยเปิดเรือนจำออก แก่ผู้ที่จองจำทุก ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าวันแห่งการแก้แค้นและเล้าโลมบรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องคะพระองค์เป็นแบบอย่างให้กับเราทั้งหลายดังนั้นถ้าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ทำพันธกิจแห่งบูรณาการพี่น้องคะให้เหมือนกับที่อาจารย์เปาโลหนุนใจเราเพราะท่านเองทำสำเร็จแล้วคนที่ทำสำเร็จแล้วแล้วมาบอกเราเรามีหน้าที่ที่จะทำตามไม่ต้องมาคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเราแค่ตอบสนอง เราไม่ตอบโต้วันนี้ถ้าพระเจ้าเรียกเราทำในบางสิ่งบางอย่างพี่น้องคะเราต้องยินดีที่จะยอมเป็นคนหนึ่งที่ตอบสนอง เอเฟโซบทที่2ข้อ10บอกว่า ให้เรามีชีวิตที่ประกอบการดี ไม่มีอะไรที่ยากหรอกพี่น้องถ้าเราต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเราตัดสินใจที่ใจของเราและตื่นเต้นกับมันและรู้ว่ามันเป็นสิทธิพิเศษเป็นพระพรที่เราได้ทำสิ่งนั้นสำเร็จแน่อยู่ในข้อ22บอกว่าคนอ่อนแอข้าพเจ้าเป็นคนอ่อนแอเพื่อจะได้คนอ่อนแอข้าพเจ้ายอมเป็นคนทุกชนิดต่อคนทั้งปวงเพื่อจะช่วยเขาให้รอดได้บ้างโดยทุกวิถีทางในข้อนี้อาจารย์เปาโลได้ทำให้เราเห็นนะว่าการที่เป็นคนที่เป็นคนทำพันธกรนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เป็นคนไปเป็นผู้นำเป็นคนที่เป็นตัวหลักแต่เราอาจจะเป็นแค่ตัวเชื่อมเป็นตัวกลางพี่น้องคะวันนี้ไม่ว่าวันนี้ท่านจะเป็นคนหนึ่งอยู่ในระดับไหนก็ตามจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเป็นผู้นำเป็นคนหนึ่งที่บุกเบิกเป็นคนหนึ่งที่กล้าที่แสดงออกและก็นำหน้าและทำก่อนแต่วันนี้ยังมีคนส่วนมากอยู่อีกพระเจ้าก็อยากจะใช้ท่านเอเมนไหมคะ เราทุกคนมีส่วนในการเป็นคนที่ทำพันธกิจได้ วันนี้พระเจ้าพูดอะไรกับท่าน พันธกิจอะไรอยู่ในใจของท่าน เราต้องการ 7,000 ตำบลเราต้องการ 80,000 หมู่บ้านเราต้องการทุกทวีปเราต้องการเกลือและแสงสว่างเราต้องการเป็นพรต่อสังคมพี่น้องคะ เราอาจจะเป็นตัวเชื่อม เราอาจจะเป็นตัวแทนที่จะมีผลต่องานของพระเจ้า พี่น้องคะข้าพเจ้าดูแลงานมูลนิธิ ทำอะไรหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ให้กับคน มากมายแต่หลายครั้งงานที่ช่วยคนนั้นไม่ค่อยมีคนมาสนับสนุนเท่าไหร่ ขอบคุณพระเจ้าที่สมาชิกของเราบางทีทำงานอยู่ที่บริษัทต่างๆท่านสามารถพอรู้ว่าเขามีโครงการอะไรที่จะมาสนับสนุนได้ท่านก็ส่งเสริมบอกไปกับผู้นำบอกไปกับคริสตจักร แล้วก็มีส่วนได้หรือเรื่องอะไรต่างๆอีกมากมายใช้สิ่งที่ท่านมีเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าใช้ความสามารถที่ท่านมีในส่วนทำให้งานของพระเจ้าเคลื่อนออกไปและขยายออกไปได้ เราทุกคนมีส่วนได้ รู้แต่ไม่ทำเสียโอกาสไม่รู้แต่ทำเสียหายไม่รู้ไม่ทำเสียดายไม่รับรู้ไม่สนใจไม่ยอมทำเสียคน
درسته. شوخی که پوشتم آقا.
พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซู ข้าจะไม่รักพระองค์ พระองค์นำ ข้า จากคน ตม พงพรี วางชีวิตข้าไว้บนศิลาข้าจึงได้รู้ นี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์